สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแหม่มจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำแกงไก่เหนียวนะคะ ใส่ใบยี่หร่านะคะ จะเรียกว่าคั่วไก่ก็ได้นะคะ แกงคั่วไก่ผัดเผ็ดไก่เรียกได้หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเก็บผักสดๆจากสวนกันก่อนนะคะ เอาไปใส่แกงนะคะ เอาใบใหญ่ๆเลย หอมๆเลยยี่หร่า เยอะเลย โชนี่ ได้แล้วสดๆเลย ตรงไหนอีก ตรงนี้อีก มะเขืออ่อนๆเลย ค่ะ ตอนนี้แหม่มก็กำลังหั่นไก่เหนียวอยู่นะคะ ตอนแรกไก่เหนียวมันเป็นตัวๆนี่แหละ เราก็เอามาหั่นแยกชิ้นส่วนก่อน พอดีเมื่อกี้นี่แหม่มกดอัดแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้อัด ผิดพลาดทางเทคนิคก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะมาเลาะให้ดูนะว่า เอาขาออกยังไง เอาปีกออกยังไง แล้วทำยังไงให้เหลือแต่ซี่โครงนะคะ ก็ไก่เหนียวมันกินยากใช่ไหม เราก็เอาส่วนเนื้อทั้งหมดเนี่ย มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เราจะได้กินง่าย แต่ส่วนปีกกับขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะสับนะ ให้มีกระดูกนิดหน่อยไม่เป็นไร ส่วนโครงเนี่ยก็ไว้เก็บไว้ทำน้ำซุปต่างๆนะคะ แล้วไขมันเนี่ยแหม่มจะเลาะเอาไขมันออก จะเอาไปเจียวเป็นน้ำมันนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ค่ะแหม่มก็จะเอามันไก่นะคะ มาเจียวนะคะ เจียวเอาน้ำมันก่อนนะคะ เราก็จะใช้นี่นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ไก่นะคะ ที่เราหั่นแล้วนะคะ เอาลงไปรวนเลย ผัดไปนะคะ ค่ะ พอเรารวนไก่ได้ประมาณ นี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความหอมแล้วนะคะ เราก็ จะเอาเขาขึ้นมาพักใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พักไว้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำมันไก่นะคะ ที่เราเจียวกันเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปค่ะ จะทำการผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมเลย เนี่ยค่ะพริกแกงใส่ไป ค่ะ ผัดพริกแกงให้แตกมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ พอเราผัดพริกแกงให้หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปด้วยนะคะ ใส่น้ำไปด้วย ค่ะ ค่ะแหม่มก็จะใส่น้ำพอให้แค่ปิ่มปิ่มไก่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้เขางวดนะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นไก่เหนียวนะคะ เราจะทำให้เขานุ่มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ น้ำเริ่มงวด นี่ค่ะ พอน้ำเริ่มงวดเนี่ยแหม่มก็จะใส่ มะเขือกับพริกลงไป นะ เพราะว่าเดี๋ยว เวลาที่เขาแห้งพอดีเนี่ย มะเขือจะได้สุกพอดีนะ ค่ะ แล้วก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ โอเค ค่ะ แล้วสุดท้ายนะ เราก็จะมาใส่ใบยี่หร่ากันค่ะ ใบยี่หร่าสดๆเลย หอมๆนะ ใส่ไปเลยค่ะ หรือว่าจะใส่กะเพราก็ได้นะคะ แล้วแต่ ใส่กะเพรา ใส่ใบยี่หร่า หอมๆ เมนูนี้แหม่มแนะนำเลยนะคะ อร่อยค่ะ ผักก็ฟรีนะคะ ผักฟรีเพราะเราปลูกเอง น้ำมันก็ฟรี เหมือนฟรี เพราะว่าเราได้จากไก่นะคะ แล้วไก่ก็คือว่าใช้ไก่เหนียว ไก่เหนียวก็คือไก่ที่ราคาถูก เมนูนี้อร่อยแล้วก็ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไก่1ตัวก็ประมาณ 1,000 เยน ถ้าเป็นไก่เหนียวแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 200-300 เยนเองค่ะ นี่ก็ได้เมนูอร่อยอร่อยแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม วิธีทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แล้วก็ได้กินอาหารเหมือนอยู่ไทยด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้วแหม่มก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็แหม่มจะแปะลิงก์กลุ่มอาหารของแหม่มไว้นะคะ เข้าไปพูดคุยกันเล่นได้นะคะ ที่กลุ่มนะคะ แหม่มจะแปะไว้ใต้ YouTube นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ